สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับ ตอนนี้คนบนดอยกำลังจะเดินทางไปที่บ้านวาวีนะครับเนาะจะไปสมทบกับท่านน่านครับ จะไปกางเต็นท์บนดอยวาวีกันครับเนาะนี่ นะท่านน่านก็ล่วงหน้าไปแล้วท่านน่านจะขึ้นทางเมสวยครับ ส่วนคนบนดอยเนี่ย จะมาขึ้นทางมาทางท่าตอนเนี่ยเนาะเพราะมันไกลกว่าครับ ตอนนี้คนบนดอยก็เดินทางมาถึงที่หมายที่นัดกับท่านน่านไปแล้วเนาะ นี่ก็อยู่ที่ญาณาวิวโป่งครับนะที่บ้านวาวีครับเนาะ ดูครับสังเกตข้างล่างจะมี เต็นท์กระโจมนะครับเนาะ เต็นท์กระโจมแล้วก็จะมีแม่น้ำอะไรสักอย่างไหลผ่านลำธารเล็กๆแล้วมีดู มันเหมือนเป็นน้ำร้อนนะ เป็นเหมือนโป่งน้ำร้อนเนาะเห็นควันขึ้นอยู่ครับ แล้วดูรีสอร์ทนี่ อยู่กับริมแม่น้ำแล้วก็อยู่กับท่ามกลางขุนเขาครับโอ้สวยงามสุดยอดเนาะ และตอนนี้ก็มาพบกับท่านหน้าแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห
โอ้บ่ได้เจอกันนะครับหลายเดือนเลย
อันนี้เรามาคนละเส้นทางนะผมมาจากทางท่าตอนเนาะ
ครับ ผมมาตั้งไอ้ห้วยซาพระพา
ของผมจะมาใกล้กว่านิดหน่อยแต่ผมมาทีหลังมาลุนเนาะท่านน่านมาสำรวจก่อนสวยงามว่ะ
ครับ ครับครับ
ไปเดี๋ยวท่านน่านพาไปชมอะไรนะชื่ออะไรเอาอีกทีหนึ่ง
ญาณาวิวโป่ง
ที่
อ่าดอยวาวีครับ
ดอยวาวีครับป่ะ
ครับ
อ๋อมันเป็นร้านหรือเป็นรีสอร์ทหรือเป็นอย่างไรนี่
เป็นร้านกาแฟแล้วก็มีเหมือนเป็นโฮมสเตย์นะครับมีที่พักอย่างเงี้ยครับมาเนาะ
อ๋อ ร้านกาแฟมีโฮมสเตย์ตัวนะครับเนาะ
ครับ
อ๋อนี่ครับ
นี่ครับมีอาหารตามสั่ง
อันนี้เป็นโซนที่แบบว่านั่งกินกาแฟเนาะ
ใช่ใช่ครับก็จะได้วิวนะครับเนาะ
อ๋อ โอ้ยท่าน มีเนื้อช้างด้วย
โอ้ยมีหลายของเลยครับ
<laughs> เนื้อจ้างก็มีนะครับเนาะ นี่โอ้เข้าท่าครับเข้าท่า
แต่ถ้าเป็นเพจ
โอ้แล้วมีเมนูอาหารตามสั่งด้วย
ใช่ครับ
กะเพราหมูกะเพราทะเลมีหมดเนาะกาแฟมีครับ มี Wi-Fi ให้ด้วย
แต่ถ้าเป็นเพจที่ผมดูตั้งร้านครับจะเป็นมุมเนี่ยนะครับมุมต้นไม้นะเขาจะถ่ายรูปกันมุมต้นไม้นี่เนาะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับสวยครับโอ้ด้านล่างเห็นก็
ครับ
กางเต็นท์กันแล้วนั่งกินริมน้ำครับ
แต่เดี๋ยวเขาจะกางเต็นท์บริเวณ
ไป โอ้ยสวยงามสวยงามไปลงไปดูกัน ดูครับโอ้โหบรรยากาศยามเย็น ดูโอ้ทางด้าน
นี่ครับมุมนี่ครับที่เขาเห็นเขานั่งถ่ายรูปกันเนาะ
นี่สวยครับตรงนี้
จะเป็นมุมนี้
จะเป็นจุดที่ขึ้นมาแบบว่ากึ่งกลางต้นไม้เนาะ
ครับ
ก็สวยงามครับ นี่ นะครับ ลงไปเลย โอ้แสงเงากำลังสวยครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
สุดยอดอ่ะ นี่ สวัสดีเจ้า <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวเขาจะกางเต็นท์กับโซนไหนโซนนี้เหรอ
โซนนี้ครับประมาณโซนนี้ให้เดี๋ยวเขาจะกางโซนนี้ประมาณสักสองหลังเนาะแล้วก็กางบนนี้ประมาณสักสองหลัง
โอ้ดูครับ บรรยากาศสวยงามครับ
เพื่อเว้นระยะห่างนิดหนึ่งเนาะ
สวัสดีนะ หน้ามันห้อนก็ แต่พูดอ่ะมันน้ำห้อนมันจะกะ
น้ำเย็นเจอน้ำเย็นเจอน้ำห้อนกลายเป็นน้ำอุ่นครับ
เออ ตรงพูดนะเป็นน้ำอุ่นโอ้เดี๋ยวเราอาบน้ำอุ่นกันเลยวันนี้
ครับ แม่น
<laughs> โอ้นี่เปิ้นสตาร์ทสวัสดีครับตาอ้วนนะครับนี่
พ่อเนี่ยพ่อ FC
FC ครับ FC ผมร้อย
คนบนดอย
วันนี้เอาสติกเกอร์มาฝากเลยเนาะ
โอ้
<laughs> เอาติ
ทวงถามตลอดเลยไม่เคยมาให้
ฮะลืม
มาละ
<laughs> ดิ้งอะนะแล้วลืม
อันนี้เพื่อนจาก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
แต่มาจากพิษณุโลกเนอะไม่มาจากเมืองชน
อ๋อครับ สวยสวยครับตรงนี้เข้าท่าเลยเนาะ
คนเมืองชนแต่อยู่
ฮะ
รีวิว
พิษณุโลก
คนเมืองชนอยู่พิษโลกครับเนาะ
เขาอยู่พิษณุโลก
อ๋อ เป็นไงครับถูกใจไหมสวยเนาะผมว่า
เฮ้ยเปิดใครอ่ะ
เดี๋ยววัน
ใช้ได้เลย
ไม่หมุน
นี้ว่าจะให้เป็นนางเอกช่องอยู่หันคนเนอะ
อ๋อเหรอ
ครับ
เดี๋ยวเราไปรีวิวอาหารก่อน
ให้น้องแนน
ใจนำเสนอ
รีวิวน้องแนนหน่อยน้องแนน
กับน้องหวานเนอะ
<laughs> ครับผมครับมา
รีวิวน้องแนนหน่อยนะ
น้องแนนกับน้องน้องหวาน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตครับคนบนดอย Channel โอ้โหนี่มีการ
ลูกสาว
ปิ้งจีนกันแล้วเนาะจีนหมู
เอาไงดีวะ
โอ้ มีเมนูอะไรบ้างครับนี่
ย่างหมูค่ะอันนี้ยำหมูยอใช่ค่ะ
อ๋อย่างหมูจิ้มแจ่วเหรอ อ๋อ
อันนี้ไฟมันแรงมัน
ฮะอันนี้เป็นหมูนิโกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อันนี้หมูช็อกโกแลตค่ะ
<laughs> หมูช็อกโกแลตเหรอ
ใช่
โอ้นี่ส้มตำเนาะ อ้าว นี่สุดยอดกำลังซอยครับเนาะ
ดอย
อ๋อครับ
ซอย
ลุงเด่นไม่ต้องมาคุย
หั่น
<laughs> โรงเรียนเพื่อนกันอ้าว
ซอยซอยแปลว่าหั่นซอย
นี่ยำหมูยอเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับขออนุญาตทายหน่อยเนอะ
ค่ะ
โอ้นี่หมูยอที่ไหนครับนี่
อันนี้หมูยอจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
โอ้ ยี่ห้ออะไรเอ่ย
เอ๊ะอันนี้ของอะไรนะ
หัวเราะ
โอ้
หัวเราะ
ก้อนใหญ่ดีเนาะ
ได้นะ อะไรวะหัวเราะหมู
หัวเราะหัวเราะ
ยี่ห้อหัวเราะเนาะ
อ๋อ ครับ
เอาไป
<laughs> เหรอ
อ่ะ
ตามมารีวิวเร็วรีวิวหมูยอเร็ว
อ้าวเหรอ
<laughs> นี่ยำหมูยอ
เออเออเอาใหม่งั้นน่ะ
<laughs> อ๋อนี่อีกยี่ห้อหนึ่ง
อันนี้ยี่ห้อหนึ่ง
อ๋อนี่ของอะไรครับ
หมูยอชัยเจริญค่ะ
ชัยเจริญนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ของไหนครับทำเองเลยเปล่า
ใช้เจริญเจียงไฮ้นะมันจะใช้เจริญมหาชัยนะ
เชียงราย
<laughs> อันนี้ของเจียงไฮ้ชัยเจริญนะอ๋อ
ใช่
อ๋อ นี่ยำหมูยอมาถึงแล้วก็เป็นกับแก้มกันก่อนเลยเนาะ
ใช่
แล้วในหม้อนี่อย่างครับนี่
อันนี้
เนื้ออันนี้อุ่นข้าวเหนียวก่อน
อุ่นข้าวเหนียวอุ่นข้าวเหนียวกันค่ะข้าวเหนียวพกมาแต่มันแข็งเลยอุ่น
อ๋อข้าวเหนียว นี่อันนี้เป็นสิ่งเสพติดประเภทหนึ่งครับเนาะ
ใช่ค่ะขายไม่ได้ข้าวเหนียวกับหมูย่าง
ลองไม่กินสัก20 วันตายอ่องครับ
อ่าใจจะขาดดิ้นดิ้น
ตายแน่นอน สิ่งเสพติดประเภทหนึ่งอะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับนะอ่ะ
คนบนดอย
เดี๋ยวให้เขาเตรียมสักครู่นะครับอะไรครับ
ถ่ายน้องแนนเนี่ยน้องแนนตำส้มตำเลย
ไหนคนไหน
น้องแนนเนี่ยน้องแนนเนี่ย
แม่ครัวใหญ่แม่ครัวใหญ่
อ๋อไมโครแนนเหรอครับ เดี๋ยวโชว์สักครู่นะครับเนาะ โชว์สักครู่
แม่ครัวเอกแม่ครัวเอก
แม่ครัวเอกนะครับเนาะ ครับโอ้เดี๋ยวพาไปดูวิ
โอเค
วน้ำก่อนนี้มันน้ำอะไรไม่รู้เนาะ
น้ำอะไรวะ
น้ำเย็นอยู่
ไม่รู้อ่ะเป็นน้ำอะไรแต่มันใสมากครับ น็อตเป็นไงถูกใจก็ โอ้โหดูครับเป็นเหมือนเนี่ยลำธารเป็นน้ำตกมาเลย ดูครับโอ้โห สุดยอดครับหน้ามาเอลท่านผู้ชม นี่มันมีแบบเป็นโป่งน้ำห้อแล้วก็เนี่ย เป็นลำธารไหลไปครับ แล้วตรงโซนน่าจะเป็นน้ำผสมกันเป็นน้ำอุ่นนะเดี๋ยวเขาก็จะอาบน้ำกันตรงนั้นนะครับ สุดยอดอะ
แก เสียเนี่ยเขาเปิดร้านกับเจเนี่ย
อ๋อ
มดดำชูพิษโลก
อ๋ออยู่ที่พิษโลก
พิษโลกแล้วมาเที่ยว
ขายส่งรองเท้า
เป็นร้านขายส่งรองเท้าเหรออ๋อครับ
เป็นเอเย่นใหญ่
ครับ
เอเย่นมันใช้ยาบ้าอะ อ๋อ
ยี่ปัว ต้องใช้คำให้ถูก โอ้ยบรรยากาศดีเนาะแต่ว่าเนาะ
ดีดีดี
รองเท้านี่มีทุกแบบเหรอครับหรือว่าเป็นของผู้หญิงหรืออะไร
ก็หลายแบบอยู่เยอะอยู่
อ๋อเหรอครับเฮีย
สมัยนี้ก็มีนี่ก็มี
อ๋อเกือบอันนี้มันของเกือบกีบนะนี่เกือบกีบ
มีมดนี่
อ๋อ
เป็นยี่ปัว
ใส่ใช่หมด
แต่ว่าสตาร์ทยังครับนี่
โอ้สตาร์ทน้อยเดียว
น้อยเดียวเอาเดี๋ยวเริ่มเต็มที่พร้อมกันเลยตอนนี้ <laughs> สุดยอดครับ เมนูแรกที่คนมาเราจะชิมวันนี้ครับ ยำหมายูอ้าว หมูยอ
สาวแนนมา
เติมพลังก่อนครับมาถึง
มาจากร้านรองเท้ามดดำชูสาวแน่นมาหน่อยแล้วโปรโมทร้านหน่อย
แซ่บมากครับ
ป้ามีรองเท้าอะไรป้าให้หนูขายอ่ะ
เอา
โอ้ยเอาแค่นี้
เฮียเอารองเท้ามารีวิวเลย เอาเกลือมารีวิว
ถอดมาดิวะ
นี่ครับ ชิมอะไรอะเนื้อช้างเขาหน่อย อันนี้พกสินค้ามาตัวเหรอครับ โอ้โห
พกมาต่อย
เอามาตัวเนาะ อ๋ออันนี้แบบไปกางเต็นท์นี่ก็ใส่ได้นะครับเนาะ
ได้
อ๋อนี่
ได้ทุกสถานที่ลุยน้ำลุยป่าลุย
อ๋อสวยเลยครับนี่สวยๆเลย อ๋อ เดี๋ยวรีวิวเกือบกันหน่อยครับตอนนี้ ดูท่าทางอันนี้ใส่ลงน้ำก็ได้นะครับเนาะ
ได้
อ๋อครับไอ้ย่านี่อันนี้กู
ใส่เอล
ตัวใดครับเฮีย คู่เท่าไหร่ครับหรือว่าขายเป็นถุงเป็นแพ็ค
ขายเป็นถุงถุงละ200
200นะเอารับไปขายต่อก็ได้เนาะ
ร้านมดดำชู
มดดำชูแล้วก็
มี6 คู่
มีกี่คู่6คู่6คู่200
ใช่แล้ว
ประมาณคู่ละ
33 บาท
เราไปขาย50ก็ได้ก็
ได้ครับ
<laughs> นี่ครับสวยๆครับเนาะ เดี๋ยวคนบนดอยขอยึดสักกูนะ <laughs> นี่เอาสีนี่นี่หัวใจนี่ พี่มดจะซอยครับ ซอยหมูย่างครับโอ้สามชั้นย่างอย่างดีครับ
สุกอยู่นะนิ่ม
สุกสุกพี่
อันนี้ ตาอ้วนเขาบอกนะกับท่านนานบอกมาแต่ตัวไม่ต้องเอาอะไรมาเลยครับ
ต้องค่ะ
เพราะว่าเสบียงเพียบครับ แต่ผมก็พกเนื้อช้างมาโขงหนึ่งนะ
เหลือกี่โขงคะตอนนี้
เหลือครึ่งโขงแล้ว
มา
เหลือครึ่งโขงแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ระหว่างทาง
หนูมีเสือ
ช้างมันหลบไปตามป่า
หนูมีเสือพี่
ฮะมีเสือ
หนูมีเสือ
เนี่ย
เอาเสือเจอช้างนะวันนี้นะ
ชนกันดีกว่าไหมเรา
เสือยังอยู่เยอะอยู่ไหนเนี่ย เตียงนี่
วันนี้เราเหมาพื้นที่กางเต็นท์เลยนะเฮียนะ
ใช่วันนี้เหมาเลย
โอ้โห
เป็นไฟก็มี
เป็นไฟก็มีครับ
มีสปายมี เสือ
มีเสือสิงห์กระทิงแรดข้างล่างเยอะแยะไปหมด
มีเยอะแยะไปหมด
ของผมก็มีช้างอีกครึ่งโขงอยู่หลังรถ
มียันของป่านะ
อ๋อ
ดอง
โอ้โห มียาดองด้วย โอ้ได้ใส่แกลลอนมาอีกเลยเหรอ
มาสองแกลลอนเตี้ยงไปแกลลอนละ
โอ้ยนี่ครับ อันนี้เป็นน้ำสมุนไพรนะครับอย่าคิดอะไรมากเนาะ <laughs> น้ำสมุนไพรนี่สีจะอี้นี่ มันเป็นตัวยาอะไรครับบอกชื่อได้ไหม
เป็นตัวยามาจากไอ้วัด พุทธชินราชอ่ะ
อ๋อ
ไปซื้อที่นั่นแล้วก็ มาดอง
เป็นซองเหรอเป็นอะไร
ใช่เป็นซอง
อ๋อ
แล้วก็มาดองเหล้าป่าเหล้าเถื่อนของจังหวัดสุโขทัย
กินดีไหมครับเป็นไง
กินดีนุ่ม
เหรอ
คนรีวิวลองไหม
เจริญอาหารไหม
วอก
กินแล้วกินข้าวล้ำกว่า <laughs> ได้ขอลองสักแก้วแล้วครับขอลองสักแก้ว
ล้ำกะแข็งต้อย รับรอง
มาลองสักแก้วแล้ว
เอาลองน้อยเดียว
โอ้แต่สีสวยเนาะสีสวยเนาะ
สีสวยล้ำอยู่
อันนี้เป็นขวดอะไรเนี่ย
ขวดแบรนด์ลังนก
ลังนก <laughs> ลังนกนะครับตอนนี้กินยาดองพิษโลกก่อนนะ
ไปบ่ได้
มันนุ่มๆนะ นุ่มๆกินง่ายครับ นุ่ม
กินง่ายอร่อยด้วย
ๆนะ มันจะกินง่ายเมาเง่านะ
กินง่ายเมาง่าย
เมาหมูหัวตัวเนาะ
กินง่ายเมาง่ายนะ
อร่อยอร่อยครับนี่มันจะนุ่มๆครับเนาะนี่ให้ดู นี่ อ้าวสุดยอดนี่ คืนนี้ไม่หมดนี่ไม่เลิกนะครับ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว แล้วพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้คานกลับ
พรุ่งนี้ เฮ้ย
ฮะท่านนั่นคานกลับไหม
อะไรนะครับ
เนี่ยหมดเนี่ยคานกลับไหม
โอ้ยหมดนี่ไม่คัน
ขับรถกลับดิ
มูบกับ
หมายถึงขับรถค่อยๆคานไปช้าๆใช่ใช่ใช่เราไม่ต้องรีบร้อน
ค่อยคานไปได้ครับได้ อันนี้เมียน้องยาสูตรพี่โลกวะเนาะ
พออย่างกับน้ำจิ้มมาอย่างนี้ซีอิ๊วขาว
ผม บ่ใจ นึกว่าไอ้ฮะ
ขวดมางามมาได้
นึกว่าชาดำเย็นวะนะ
แต่เป็นยาดอง
นึกว่าชาเย็น
แต่เป็นยาดอง
ยาดอง
นะครับสาวแนนจะรีวิวยำหมูยอที่ทำเมื่อกี้นะ
หมูค่ะหมูค่ะ
ทำกับหมู ทำกับมือ
ทำกับหมู
หมูอะไร
ทำกับมือ
จะอู้หมูหมูย่าง
อุ้ยใหญ่เยอะไปปะวะเดี๋ยว
ลิ้นติดพัน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ให้เกียรติกล้องนิดหนึ่งกล้องอาจจะ
แบ่งเอาก่อนนะ
ชอบใหญ่ๆแต่ใหญ่ๆเกินไปนะ
คุมไม่เห็น
ใหญ่ เป็นคนกว่าปากกว้าง เดี๋ยวนะ
ถ้ามีสะพานนะเนาะ
หนึ่งสอง โอ้ย เยอะว่ะ
เอากินโชว์เลยกินโชว์เลย
เดี๋ยว เอาจริงเหรอหนูเหรอ
แนนคำใหญ่ไปไหมเพราะว่าปากกว้างลืมไป
จริงจริงครับ เอาหนึ่งสอง โอ้โห ของใหญ่ ของใหญ่เข้าปากแล้ว <laughs> สุดยอด
หมดไปสามกระป๋องแล้ว
สนุกสนานนะครับเนาะ หันมาตั้งเพศกันไปแล้วเกี่ยว โอ้โหใหญ่ลงไปก็ถึงกับต้องลบมุม โอ้เนี่ยระวังน้องแนนเกี้ยวเนาะเอาท่านนั่นไปอยู่อะไรวงนู้นน่ะ
ครับ ผมเจอของดีผมแล้ว
อะไรฮะ
ของดีอยู่ในป่าลึก
อะไรฮะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูอ่ะ เอาแล้วครับไปหากับแก้มแล้วครับโอ้ตอนนี้
เก็บแล้วมาแล้ว
หากับแก้มแล้วขยมเอาประขามป้อมแล้วตอนนี้
โดนใส่หัวเด้อ
นี่สุดคลาสสิกครับบะขามป้อมกับเกลือนี่กับยาดองนี่
เจอ
นี่ ดูหน่วยใหญ่ก็ไอ้ เอาดีนี่ครับไปนี่เดี๋ยวจองแกนี่นี่ มาแล้วครับกับแก้มชั้นเลิศโอ้โห
เขย่ามาจากต้นเลย
สดจากต้นเนาะ
กินได้เลยนี่
ตะอ้วนลองก่อน
นี่กะ
นี่เอาจิ้มเกลือจิ้มเกลือ
จิ้มเกลือจิ้มเกลือนี่
ว่าตรงนี้ก่อนมันจะกะนี่อันนี้ก่อนกะ
ได้กะ
อ้าว
เอา
ปึ๊บจิ้มเกลือเรียบร้อยมะขามป้อมนี่
สุดยอด
สกับนี่กินน้ำกินอย่างหวาน
หวานจวกอ่ะ
หวานเลยครับ เดี๋ยวมือเก็บมะขามป้อมเขาจื่ออย่างครับอ้ายอย่างนี้
สลา
สลาอย่างครับนี่
ไอ้ลังครับลัง สลาลัง
ช่างลังนะสลาลังครับ อ้ายแล้วครับ
ผมนี่
สายัน
สายันครับ
อ๋อสายันโอ้ห้องเพลงไทยมอนก็หาชื่อเนี่ย
ร้องไม่เป็นครับ ชื่อสายัน
เอาขอสักแก้วแล้วนี่
เอาวะ
โอ้วงนู้นเขากินหมูปิ้งหมูอะไรกันนะเราหนีมากินมะขามป้อมเฉยเลย
โผไม่ได้โผ
นี่อ่ะอันนี้ จิ้มเกลือรอไว้นะครับนี่ มา อ่ะครับ นี่แก้หนาวครับ
ขามป้อม
อันนี้มันก้นๆแกร้อนหรือเปล่าแห้งแล้วนะ
ใช่ เป็นยาเขา
ไหน ลิง จะนอนลิงนะ
ขม
มันเรียบนะ
หวาน มันขมแล้วมีความหวานแทรกเข้ามา
ใช่
อร่อยครับนี่เดี๋ยวดูอันนี้เป็นเต้นอย่างไรไอ้
เต้นออโต้ครับ
เต้นออโต้นะครับโอ้โหมา
ไม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมขอท่านครั้งเดียว
ผมขอดู
ครั้งเดียวว่า
ผมดูเต้นออโต้ก่อน
ถ้าจะเอาตรงนั้นน่ะตอนนี้เขาจะกลางแล้วไง
เดี๋ยวผมขอดูเต้นออโต้ก่อนเดี๋ยวท่านน่าใจเย็น โอ้โหเต้นออโต้ของเรา
เนาะ
ง่ายดีครับ โอ้ชุดหนึ่งต่อได้ครับนี่แป้งก่อน
ถ้าลาซาด้า850
850 อ๋อ
ถ้าเจียงไฮ้1,200
อ๋อครับนี่
อันนี้ซื้อเจียงไฮ้นะครับเลย
เจียงไฮ้นาแลป่ะนะ
นั่งแล้วมันนะ 1,200ถ้าลาซาด้าไป
นางแลนางแลเนาะ นอนได้นี่สองคนสบายๆสามคนก็ได้นี่
จริงในใบมันบอกว่านอนได้4 คน
ได้อยู่สี่คนอ่ะแต่สบายๆนี่สองสามคนเนาะ นี่ครับ ยามค่ำยามแรงมาครับ ชาวบ้านเพิ่นก็จะมาอาบน้ำอุ่นครับท่านผู้ชม ดู <laughs> เปิดจะกั้นไว้เนาะให้น้ำเย็นเข้าไปช่องท่านเนาะ แล้วก็มีน้ำอุ่นมาผสมครับ อุ่นดีก็ครับ <laughs> โอ้อุ่นสบายเหมือนอาบน้ำอุ่นเลยเนาะ <laughs> โอ้สุดยอดครับนี่
บอย
เดี๋ยวตอนนี้เราจะมารีวิวที่นอนครับ อันนี้เป็นที่นอนของ
เปิดไม่เป็นอีกเดี๋ยวก่อน
ตาอ้วนของตาอ้วนนะ
เดี๋ยวก่อนอยู่นี่
เอ๊ะทำไมรีวิวที่นอนเร็วจังฮะ
เดี๋ยวมารอบ
อ๋อพักสายตาก่อนใช่ไหม
พัก
พักสายตานะ
นอนเนอะ
โอ้นี่เขาจัดดีเนาะ
เอาไปเอาไป
โอ้มีหมอน
400 บาท400 บาท
400 บาทคุ้มนะเนาะ
นอนเนอะพ่อเนอะ
นี่ตาอ้วนรีวิวละครับพักผ่อนก่อน
เดี๋ยวมา
เอาหัวไปทางนู้น
เดี๋ยวมาเจอกันเด้อ
ครับผม
ครับนี่
เอาหัวไปทางนู้น
อยู่กับบรรยากาศสวยๆครับนี่ โอ้โหนี่ เดี๋ยวให้ตาอ้วนพักสายตาแป๊บ เปิดทำภารกิจตั้งแต่เจ้าแล้วเนาะเดี๋ยวเขากลับมาต่อกันนะครับ